ใหม่จากคูโบต้า เครื่องตัดต้นมันสำปะหลังคูโบต้ารุ่น CSC 100 เครื่องตัดต้นมันสำปะหลังที่ออกแบบมาสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าโดยเฉพาะ นวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อชาวไร่มันสำปะหลังให้ได้งานดี มีคุณภาพ สะดวก คุ้มค่าแบบครบวงจร ตัดต้นมันสำปะหลังได้เรียบและสม่ำเสมอ ด้วยชุดใบมีดตัดจำนวน 2 ชุด ซึ่งมีใบมีดตัดจำนวน 6 ใบ โดยออกแบบให้มีระยะห่างระหว่างชุดใบมีดบนล่าง 75 เซนติเมตร ทำให้ตัดต้นมันสำปะหลังได้เรียบสม่ำเสมอ ไม่ชนใต้ท้องแทรกเตอร์ ง่ายต่อการขุดมันสำปะหลังในขั้นต่อไป เนื่องจากมีความสูงต่อที่เหมาะสม ทำงานได้ไว ลดการใช้แรงงาน ลดต้นทุนในการจ้างแรงงาน โดยอุปกรณ์สามารถควบคุมการใช้งานได้ด้วยตนเอง หรือใช้แรงงานเพียงหนึ่งคน ทำงานได้ไว เฉลี่ย 12-18 ไร่ต่อวัน ทำงานได้แม้ในลักษณะปลูกที่แตกต่างกัน ออกแบบให้สามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ทั้งในพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลัง แบบยกร่องและแบบไม่ยกร่อง ด้วยการปรับระดับความสูงต่ำของชุดใบมีด ซึ่งผู้ขับขี่สามารถปรับตั้งได้ง่าย โดยการปรับระดับชุดใบมีดตัดขึ้นลงได้ 15 เซนติเมตร ช่วยลดข้อจำกัดในการใช้งาน และลดความเสียหายต่อผลผลิต สะดวกสบาย ง่ายต่อการควบคุม ออกแบบให้ชุดอุปกรณ์ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก ซึ่งผู้ขับขี่สามารถควบคุมได้ง่าย โดยการใช้งานกับคันควบคุมชุดใบมีดดันดิน และมีหน้ากว้างการทำงานมากถึง 1 เมตร ทำให้สามารถเข้าทำงานในหลากหลายพื้นที่ได้ง่ายและสะดวกสบาย ปลอดภัยในการทำงาน ออกแบบให้มีชุดการ์ดรอบตัวเครื่อง เพื่อช่วยป้องกันอันตราย จากการกระเด็นของลำต้นมันสำปะหลังแก่ผู้ขับขี่ อีกทั้งยังมีชุดการ์ดป้องกันวัชพืช ที่ครอบทั้งชุดลูกปืน และเพลาตัดทำให้สามารถทำงานในพื้นที่หญ้ารกได้ต่อเนื่อง ถอดและประกอบอุปกรณ์ได้ง่าย ออกแบบมาสำหรับแทรกเตอร์คูโบต้าโดยเฉพาะ ให้สามารถติดตั้งกับชุดโครงใบมีดดันดินบริเวณด้านหน้าตัวแทรกเตอร์ทำให้สามารถถอดและประกอบชุดอุปกรณ์ได้ง่าย แทรกเตอร์คูโบต้าพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง เครื่องตัดต้นมันสำปะหลังคูโบต้ารุ่น CSC 100 ทำงานไวตัดต้นเรียบ เปี่ยมด้วยคุณภาพ คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต